ไปดูโปรเมบ้างนะฮะ
เอาละค่ะ
เอริยา
ค่ะ
จุฑานุกาลยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ จัด ranking ล่าสุดนั้นตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของโลกแล้วนะฮะ
ค่ะอันดับที่ 1 ยังคงเป็นลิเดียโค โปรกอล์ฟจากนิวซีแลนด์อยู่นะคะ โดยที่โปรเมปีนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมค่ะ คว้าแชมป์ไปแล้ว 5 รายการ ประกอบไปด้วยแชมป์เมเจอร์ 1 รายการนะคะ ก็คือ Ricoh Women's British Open และก็แชมป์ LPGA Tour อีก 4 รายการค่ะ
Well hit, penetrating through the wind on a very good line if it's the number.
ทั้ง Yokohama Thai LPGA Classic Kingsmill Championship
Karen, she stayed down and through that shot.
LPGA Warwick Championship และก็ Canada Pacific Canadian Open ค่ะ
That is beautiful. Here at 10.
ซึ่งในการจัดอันดับนักกอล์ฟ หญิงโลกครั้ง
And the reason for that, more than anything else, is that there is water through the fairway long.
ล่าสุดนี้นะคะเจ้าตัว ยังคงครอง อันดับที่ 2 มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 9.06 คะแนนตามหลังอันดับ
So she's just playing this for position.
1 คือลิเดียโคโปรชาวนิวซีแลนด์อยู่ 4 คะแนนค่ะ
Down the 18th,
ที่ 3 ครับ
ส่วนอันดับ 3 เนี่ยครับตกเป็นของชุนอินจีก้านเหล็กสาวจากเกาหลีใต้ที่มีคะแนนสะสม
wins the 5-shot lead and A lot of fairway today, and
7.90 คะแนนตามด้วยบรูค
so I just focus on my ball because
แอมแฮเดอร์สันนะครับโปรจากแคนาดาแล้วก็ คิมเซยองจากเกาหลีใต้
bothering my swing, so I don't want
ครับ
อีกคนที่มาเป็น
to thinking about my swing.
อันดับ 4 แล้วก็ 5 ตามลำดับนะครับ
So
ตอนนี้กำลัง
ค่ะ
and
แข่งขัน LPGA Classic ที่ประเทศจีนแล้วนะครับ ยังไงส่งแรงใจเชียร์น้องเมย์ด้วยนะครับ ให้คว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้
ค่ะ
โอกาสเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ใกล้เข้ามาเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถคว้าแชมป์ได้อีกสัก 2-3 รายการในปีนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับก็อยากเห็นผลงานของโปรเมขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปี
ครับ
ค่ะ
ที่พลิกชีวิตเขามากนะครับจากอันดับที่ 21 นี่ไล่มาโอ้โห
เออ ขึ้นพรวดมาเลยนะคะ อันดับ 2
ใช่ภายในปีเดียวนะฮะโอ้
ใช่ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นปีทองของน้องเมย์เหมือนกัน
ร้อนแรงจริงๆ
ครับ